สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่เกม wukong นะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำเควสรองหนึ่งเควสนะครับ ชื่อเควส Man in Stone นะครับ เพื่อปลดล็อกสกิลใหม่และได้ Achievement ด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นของเควสนะครับ จะอยู่ศาลเจ้าชื่อ Squall Hideout นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเดี๋ยวผมพาเดินนะ เราจะเริ่มเดินกันที่ นี้นะครับ Valley of Despair นะครับ จุดที่เราจะเดินกันนะ ตรงจุดดีจุดเดิมเลยครับ ที่บอสสองพ่อลูกนะครับ ไปครับ เดินไปด้วยกัน และนี่ก็คือศาลเจ้า Squall Hideout นะครับให้เพื่อนๆจุดศาลให้เรียบร้อยนะ จากนั้นเรามาทางขวาครับ เดินตามทางมาเรื่อยๆเลยนะครับ ลงตามนี้ พอสุดทางเพื่อนๆจะเจอคนที่ถูกขังอยู่ในนี้นะครับ ให้เราคุยให้เรียบร้อยนะครับ คุยจนบทสนทนาซ้ำๆเลยนะ หลังจากเพื่อนๆคุยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปจัดการบอสหนึ่งตัวนะครับ ไปเลยครับ เดินย้อนกลับไปทางเดิมนิดนึงนะครับ เมื่อถึงบริเวณตรงนี้นะครับ ข้างหน้ามันจะเป็นบอสนะ บอสไม่ยากเท่าไหร่ครับ เพราะบอสมันจะยืนนิ่งๆให้เราตี แต่ว่ามันจะมีลูกน้องคอยมาลุมเป็น wave เป็น wave นะครับ ให้เราฆ่าให้เรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อเราจัดการบอสเรียบร้อยนะครับ ให้ทุกคนวาร์ปกลับมาที่ศาลเดิมนะครับ Squall Hideout นะ ไปเลยครับ เราเดินย้อนกลับไปหาตัว NPC ตัวเดิมเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆมาถึงนะครับ ให้เพื่อนๆกดคุยแล้วก็มอบของนะครับ ซึ่งเขาจะกลายเป็นบอสตัวใหม่ ให้เราจัดการบอสตัวนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะได้ skill ใหม่กด achievement หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆไป reset ที่ศาลเจ้าหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เดินกลับมาคุยใหม่นะเขาจะกลายเป็นร้านค้านะครับ ก็มีของ เยอะอยู่นะครับแพงๆแพงๆด้วย
Finest goods in town. Let you go.
นี่นะครับ แล้วก็สามารถซื้อได้
Make sure you fetch more will next time.
และ นี่ก็คือ quest ทั้งหมดของ Man in Stone นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปถัดไปทุกคนขอบคุณที่รับชมครับ